ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับการ calibrate ตัว Weighing Controller นะครับเป็นแบรนด์ SYMC นะครับรุ่น BC360L2 นะครับ วันนี้มา calibrate กันนะครับ ผมจะใช้ลูกตุ้มนะครับที่น้ำหนัก 1 กิโลนะครับ จะใช้ load cell ที่ 6 กิโลนะครับ controller ตัวนี้นะครับใช้ น้ำหนักในการ calibrate เนี่ย 1%นะครับอย่างเช่นเราใช้ load cell 100 กิโลเนี่ยก็สามารถใช้น้ำหนักแค่ 1 กิโลในการ calibrate ได้นะครับ ก็มาเริ่มการ calibrate กันนะครับ กดนะครับคำว่าสีแดงตรงนี้ค้างไว้ประมาณ3วิ นะครับจะขึ้น F1 นะครับ กดตกลงนะครับจะขึ้นคำว่า PD นะครับก็คือโค้ดที่จะเข้าไปนะครับตัวนี้ standard อยู่แล้วจะโค้ดอยู่ที่ประมาณ 2,000 นะครับเราใส่ 2,000 นะครับ กดตกลงนะครับจะขึ้น F1.1 นะครับ กดเข้าไป F1.1 หมายความว่า ค่า capacity นะครับในการที่เราจะใช้งานของน้ำหนัก load cell นะครับอย่างเช่น load cell 100 กิโลผมต้องการใช้งานอยู่ที่ 50 ผมก็ใส่ที่ 50 กิโลนะครับ ตัวอย่างวันนี้ผมใช้ที่ load cell 6 กิโลนะครับผมจะใส่ max ทั้งหมดอยู่ที่ 6 กิโล นะครับ กด T นะครับเพื่อ shift โอเค 6 กิโลนะครับ ตกลง นะครับ จากนั้นกด C ไป 1.2 ตัวนี้ก็คือจำนวนทศนิยมที่เราใช้งานนะครับถ้าเป็น 3 ก็คือ 3 ตำแหน่ง 4 4 ตำแหน่งนะครับตอนนี้เราจะยกตัวอย่างที่ 2 ตำแหน่ง ครับกดตกลง แล้วก็ไป F 1.3 นะครับ ตกลง ก็คือความละเอียดนะครับตัวนี้เป็น default เป็น 1 ก็ใช้เป็น 1 ไปเลย นะครับต่อไป 1.4 เราไม่ใช้นะครับ 1.5 เราไม่ใช้ไป 1.6 นะครับ ก็กดตกลง มันจะขึ้นคำว่า e-scale e-scale หมายความว่าเราต้องเช็คน้ำหนักบน load cell นะครับว่าไม่มีน้ำหนักอยู่บน load cell นะครับก็คือที่เป็น zero ของ load cell นั่นเองนะฮะ กดตกลงนะครับ ตัว controller มันก็จะคำนวณออกมาว่าอ๋อมันยังไม่มีอะไรอยู่บน load cell นะ โอเค ไป 1.7 นะครับ dot หมายความว่า 2 ตำแหน่ง 2.3 จุดก็คือการ calibrate กี่จุดนะครับถ้า 2 จุดก็คือ max กับ min นะครับถ้า 3 จุดก็คือ calibrate ที่ 3 จุด นะครับแต่เราส่วนใหญ่เราใช้ที่ 2 จุดนะครับ ตกลงไป ขึ้น load นะครับ load หลังจากนั้นเราก็เอาลูกตุ้มเนี่ยที่เราเตรียมไว้นะครับ ขึ้นวางบนตาชั่ง นะครับ ตัวนี้ผมใช้น้ำหนัก 1 กิโลนะครับ ก็กดตกลงไปเราก็ใส่น้ำหนัก ตามค่าที่เราวาง บนตาชั่งนะครับ ก็คือ 1 กิโล กดตกลงไป โอเคนะครับ 1.8 1.8 ตั้งเป็น 1 นะครับ 1.9 ตั้งเป็น 3D 1.10 ตั้งเป็น 20 นะครับ แล้วก็ F.11 เนี่ย ตั้งเป็น off นะครับ ตั้งเป็น off เท่านั้นนะครับ 1.2 ตั้งเป็น 20 1.3 ตั้งเป็น 3D หลังจากนั้นก็ออกจากโปรแกรมนะครับ เสร็จการ calibrate เรียบร้อยนะครับ มาดู โอเค 1 กิโลนะครับ 1 กิโล โอเค ผมลองวาง 5 กิโลนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม